สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ก็มาตามตัวเลขเต่านะคะ ท่านผู้ชม
คุณยายมาแล้ว
ค่ะ อันนี้เจอเลยเนาะคุณยาย
จ้า
ในคุณตา
คุณยาย น้องคุณตาเนี่ย
อ๋อคุณตาอยู่ฝั่งนู้นเนาะ คุณตาอยู่ฝั่งนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะช่วง
ยายเอ้ยยายหาโชคหาลาภอีกแล้ว
งวดที่ผ่านมา ก็น้องแอนฟิวก็เห็นที่ตอนรูปแป้งนะคะ ก็เห็น953ยังเขียนไว้อยู่นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ก็เข้าเต็มๆ เต่าตาเต่ายายเนาะ ค่ะ แล้วก็ตอนน้องแอนฟิวเห็นเต่าที่กระดองอ่ะ เต่าตาหรือเต่ายายเห็น2เห็น5เนาะ ใช่ไหมแอนฟิว ค่ะ อะไรก็เข้าที่เอารูปแป้งนะคะทาตรงกระดองเต่าก็ได้953
953 935
ค่ะ ก็เต่าตาเต่ายายนะคะ ก็อยู่ที่สวนพุทธธรรมนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ก็ให้โชคเต็มๆนะคะ ท่านผู้ชมงวดแรกนะคะ มาตามต่องวดนะคะ ท่านชมนะคะ ค่ะท่านใดที่เข้ามาดูมาชมแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับแอดมินีด้วยนะคะ
เนาะ
แอนฟิลผู้มีเซนส์คือมองเห็นตรงไหนก็เป็นตัวเลข แต่ก็ถูกด้วยนะคะ ค่ะ
งวดที่แล้วเห็นตรงไหนครับ
เห็นที่กระดองเต่านี่แหละค่ะ
ตรงกระดองเต่า
กระดอง
ใช่ค่ะ
อ่ะงวดนี้เห็นหรือยัง
กระดองเต่า
ดู
ยัง
ให้หน่อยยัง
ไม่รูปแป้งเนาะยังไม่รูปแป้ง
เดี๋ยวยังไม่ได้รูปแป้งค่ะ
โอ้ต้องเอาแป้งมาลูบ
จ้า
อ่ะ
เอางวดที่ผ่านมาแม่เป็นคนถ่ายแม่เป็นคนรูปแม่เป็นคนรูป
แม่เป็นคน
แล้วก็น้องแอน
ให้แม่
ยาย
ฟิลเป็นคนดูตัวเลข
เป็นคนดูกับคนลูก
ค่ะ อันนี้ให้แม่อึมเนาะแม่อึมใช่ไหมคะ
จ้า
แม่อึมแม่อึม
โอ้เต่า
เอาแม่เขาทุก
นี่เต่ายาย
เต่ายายเต่ายาย
นี่เต่ายาย
ตายาย
นี่ไม่อายนะเต่ายายเนี่ย
นี่เต่าตา
เต่า
ตา
เต่าตา
ตา
เต่าตายายเนาะ
สาธุสาธุแน่ตายายเอ้ยต่างทุนพุทธธรรมกระเดล คุณพระพุทธพระธรรมพรหมเทวดานังทุนพุทธธรรมต่างอังศักดิ์สิทธิ์ต่างอังกันแน่คนจำเรียชุกเรียบโอ้ยชุกเรียบกันเด้อไงแน่ เอาตรอย่างพิมูลตีแน่คนเจ้าเรียมสาวอยู่เด้อนี่ สาธุสาธุสาธุแน่ตร
โอ้แม่เอาเต็มเต็มเลยวะ
คุณยายเด้อนี่
คุณยายใช่ไหมคุณ
คุณ
ย
ยาย
ยาย
าย เรียมสาว
โอ้ทาแป้งเยอะขนาดนี้
ตา
ทาแป้งเยอะขนาดนี้ไม่ได้7 ตัว8ตัวแม่เนี่ย
เนาะบ้านตั้งหกตัวเนาะ
ได้หกตัวเลยเหรอ
หกตัวเนาะ
ได้เกินนะ
นี่แหละ
เอาเอ็นฟิวเห็นสองบ่
สองป่ะ
เลขสองเหมือนเลขสองเนี่ยตรงนั้น ยายจะเดินมาหาแต่หนูเอง
จับมาฝั่งนี้ป่ะ
อย่างไรเอ่ย
ยายนี่ชอบเดินยายคนดูเลขก่อนยาย
ยายเดี๋ยวกลับมาก่อนยาย
วันนั้นแอนฟิลเห็นตรงตาตรงยาย953
จำไม่ได้ค่ะ
แต่ว่าเห็นกับตากับยายเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าตากับยายหรือเปล่า
ดูยายจะไปไหน
อันนี้น่ะเลขห้านี่
ไหนเลขห้า
เลขห้า
ว่าแต่เลขห้าเลขสี่
เขาไม่ค่อยกลัวนะครับ
หมุนหมุนหมุนดูสว่างสว่าง
ตัวนี้
นะ
เขาไม่ค่อยกลัว
สี่ป่ะ
คนนะครับไม่กลัว
โอ้นี่เลขสี่นะ
ไหนไหน
กล้องด้วย
อันนี้บ่ห้าเอ็นฟิวนี่บ่
นี่ ใช่
โอ้ห้าชัดแล้วนี่
เต่าที่เป็นยายนะครับ
นี่ตรงนี้ห้า
ยายกับตา
ห้าใหญ่มาก
แต่นี่นะนี่บะเมนี่นี่นะ
โอ้ใช่
เนาะเห็นป่ะจ๊ะ
นี่
เห็นเห็นเห็น
สามตัวนะนี่นี่
เห็นหาคือ
ชมเห็น
แม่
กันเนาะ
ขึ้นตัว
เห็นเอง
เห็นหาครับ
ไหนก็คอมเมนต์มาได้เด้อนะครับ
นี่นะเลขนี่
เลข
นี่นะเคยจะใบนี่นี่เลขนี่เลขนี่นะเลข
เนี่ย เต่าที่สวยที่สุดเลยนะครับกระดอง
เลขสี่บ่นี่
สี่
อ๋อสี่
นี่สวยงามมากนะครับ
อันนี้เลขสามบ่นะ นี่เลขเจ็ดบ่นี่
ไหนตรงไหนแม่ฮะสี่
ยังก้นเคย
นี่นะเลขทมนี่นะเลขนี้ ก้นเจียกับทมเนาะ
ผมเห็นเป็นสามเลยนี่
จ้ะนี่ตรงกลางนะ
ผมเห็นหกนี่
อ๋อ
บ่
หกนี่ตัวใหญ่ๆเลย
โอ้หนูเห็นแต่
หก นี่ก็สามนี่
นี่หนูเห็นตรงนี้ก็ห้าอีกนะนี่
นี่ก็เลขสี่แต่นั่น
นี่ห้าตรงนี้อีก
นี่
เดี๋ยวเราไปดูดูด้วยกันนะครับ
นี่นะ บ่แม่เลขสี่แต่บ่มสามก็ห้าเลขแต่สิบเจ็ดเนาะ
อืม อืม
นี่เลขไอ้นะ เออนี่ ตรงกลางแกนี่นะจะบาทลงนี้นะนี่นะ นี่มันก้นจะบาทลงนี้
จ้ะสี่ป่ะแม่
สวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชม
แม่ทะเลก็สี่สาม เป็นยังไง
ฝากแชร์ด้วยนะครับ
ที่เหลือห้าตกนาแล้ว
มีไหมตัวเลข
นี่หนูเห็นตรงนี้นะห้า
อืม
ห้าเอ็นฟิวเห็นห้าตรงนี้แล้วก็หนูก็เห็นห้าตรงนี้ไม่เห็นสี่ตรงนี้บ่
อืม
เห็นห้าตัวเดียว
จ้า
เห็นห้าตัวเดียวบ่
นี่ก็สี่
เห็นห้าตัวเดียว
อืม
ในตัวไหน
สี่ห้าเจ็ดสี่สามเจ็ดบ่
อ๋อ457กับ437อย่างนี้บ่แม่
นี่นะนี่นะนี่นะ
457กับ 437 เนาะ
จ้ะ
ไหนครับ
อ่ะ
เลขสี่เลขห้าเลขสี่เลขสามเลขเจ็ดบ่
อืม
จ้า
เต่าสมเด็จมาจากศรีสะเกษ
เขาไม่ไปไหนเลยเนาะอยู่ที่นี่ตลอดเนาะ
จ้า จ้า
ตรงไหน45โอ้
นี่จ้ะ
อ๋อ
เขียนนั่นแหละ
ตัวเดียวกันเลยเนี่ย
ตัวเดียวกันเลยอ๋อ
ตัวเดียวกันนะ 457 754
ใช่ค่ะ นี่เจ็ดนี่สี่นี่ห้า
ครับผม457 เด้อ
แต่ของหนูน่ะ7 4 5 4 5 7นี่แหละ
นี่ตลับเนี่ยเนาะ
ตัวเดียวกัน
ใช่ค่ะ หนูเห็น
ตัวเดียวกัน
แต่
เจ็ดข้าง
นี่แหละ
ว่าสลับที่กันอยู่เนาะ
หน้า ใช่เห็นเจ็ดข้างหน้าแล้วก็เห็นสี่ตรงนี้ย้อนแสง
อันนี้เต่า ตาเนาะ
ต่อตา
นี่เต่าตาตัวนี้
ตา เต่ายาย
เต่ายายตัวนี้
ยายนี่ไม่ยก
โอ้ยชัดๆเลย
ชัดๆเลยใช่ไหมเอ็นฟิว
ขายกอะไรนะ
จ้ะ
เหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะเอ็นฟิวเห็น
7 4 5อ้าว
ห้าเก้า953เนาะเอ็นฟิว
ใช่ค่ะ
ก็เข้าโต๊ดนะคะ
นะครับ
เอาละตาเริ่มจะโผล่หัวแล้ว
ให้ดู ตาเริ่มจะโผล่หัวมาแล้วครับนี่ตา นะครับยายนี่ทำปากเม็บๆยายนี่
<laughs> สัมปากงั้นนะเป็นไงวะ
อะไรตากับยายกำลังมองหน้ากันนะครับ ตากับยายนะครับ
เดี๋ยวดึงมานี่ก็ได้
ตาเนี่ยทำปากแม่จริงๆนะยายเนี่ย
พอ
ก็บอกว่ายายอย่าบอกเลข <laughs> ให้ตาเนี่ยบอกเลข
นี่ตาจะโผล่หัวมาแล้ว
ตาจะโผล่หัวมาแล้วอ่ะคุณผู้ชมนะ บอกเลขน้อยอ่ะยายก็บอก
แต่ตา
งงง
เขาพูดกันคุยกัน
เอ้าทำไมไม่เหยียบล่ะ
ไม่เหยียบ
แล้วทำไมมีเหยียบไว้ยายเหยียบไว้หน่อย
ไม่ใช่หรือเปล่า
เอาพระสมเด็จนะครับ
ไม่ใช่บ่เอาลองดู
ถ้าเขาไม่เหยียบก็คือไม่ใช่
ถ้าไม่เหยียบไม่ใช่เลยเอาไว้ต่อหน้าเลยเอาจะเหยียบหรือไม่เหยียบเอา
ทาแป้งหมดแล้วใช่ไหมนี่
ทาแล้วทา
ยายเหยียบ
ยายเหยียบไหม
แล้ว
ถ้าถูกก็เหยียบเลยยาย
ได้เหยียบเลย
เดินแล้วทีนี้เอ้า
ทำไมยายไม่เหยียบอ่ะ
ไม่เหยียบแสดงว่าไม่ใช่มั้งนี่
ใช่บ่
อืม
เต็มเปาเลย
โอ้เหยียบเหยียบดีๆอันนี้
ได้ประจำเลย
นี่เพราะว่าเห็นตัวเลข
ได้เป็นประจ
เหยียบ
ของ
อยู่
เหยียบ
ตาอยู่กับตาด้วยเลขเลย
งวดที่
นี่เหยียบเต็มเปา
เนาะเต่านี่เห็นตัวเลขด้วยเนาะ
เขาเห็น
เลย อ้าว
953
นี่ตาเหยียบแต่ยายไม่เหยียบ
ยายเหยียบให้หน่อยยายเขาว่าเอา
25 ไงทอง
เอาหงายท้องดูเนาะ
ำ ไม่มี
ไงทองก็เรียกเจ้าเส้นก็
เมื่อกี้ยาย
อ๋อทาแป้งบ่
ดูตัวไหน
โอ้ย
เมื่อกี้
เอาขยับมาฝั่งนี้หน่อย
เอาตัวเด้อตา
เอาทางนี้เอาใกล้ๆหน่อย
เอาตัวเด้อตาเอ้ยแน่คนเจ้า
สมุดหนึ่ง
ตรงนี้ท้องเต่าเนาะ
ของเต่านี่
เดี๋ยวยายดูนะครับ
โอ้จริงเด้อตาโอ้จริงโอ้จะบ้า
36
แอนฟิวเห็นเป็นตัวไหนนะ
มี93กับ39เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ
93กับ39
ใช่หรือว่า63 เพราะว่าจ้ะ
หรือ 63แอนฟิวผู้มีเซนส์เนาะมองเห็นตัวเลข
ค่ะ
ที่ตะเคียนก็มองเห็นเนาะแม่ตะเคียนเนาะ
จ้ะ
แม่ตะเคียนก็ได้235
ค่ะ แม่ตะเคียนก็ให้ถูกมา2 งวดเนาะ
สองงวดติดแล้วแอนฟิวที่แอนฟิวเห็น
ใช่ เต่าตากับยายก็ให้ถูกงวดที่แล้วเนาะตรงโต๊ะเลย
จ้ะ
ถ้าใครซื้อก็
นี่เขาเรียกว่าอะไรเต่าตา
ได้โต๊ด
กลับไป
กับยาย
เต่าตากับยาย
เต่าตากับยาย
ตากับยาย
ที่แล้วเข้าบ่อยนะครับ
ยายเหมือนยายท้องอยู่เนาะ
ไม่รู้อะท้องแบบไหนไม่รู้
นี่ดูอันนี้เขาดิ
บ่
ยายนะเห็น93
กับยายเห็น93
ใช่หรือว่า63เพราะว่า9กับ6มันก็ตัวเดียวกันเนาะ
ใช่
อ่ะนะครับผม ตามนี้เนาะตามที่เห็นเนาะ
ตามที่เห็นนี่แหละค่ะ
ครับผม
อันนี้เต่ายายเต่าตา
เต่ายาย เต่าตายายนะครับ สีทองเนี่ยโอ้สามตัวนั้นน่ะเห็นแล้วนั่น
63
นี่สาม
6 6 3
สาม
นี่หกนี่สาม
ใช่
เออ
นี่
สามดูนี่
พอกลับขางเนาะ
3โอ้นี่3ใหญ่มากเลย
เป็น6เป็น3บ่
ใช่63ก็เหมือนที่เห็นนั่นแหละ
เหมือนที่เห็นเนาะ
จ้ะ ให้ดูแบบชัดๆเลยเนาะแต่มองในกล้องเป็นเลข9เนาะอย่าลืมว่า6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ63 93น่ะ นี่โอ้ยชัดแจ๋ว
ตัวนี้ใช่ไหม
เต็มๆเลยค่ะ
เห็นตัวนี้เนาะ
จ้ะตรงนั้นแหละ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าสามชัดเนาะ
อุ้ย ชัด
สามชัด
ค่ะตัวเลขเต่านะคะก็ได้มา แล้วทั้ง3ตัวแล้วก็2ตัวนะคะท่านผู้ชมนะคะซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ให้เต็มๆนะคะ3ตัวนะคะเข้าโต๊ดนะคะแล้วก็ได้25ก็ได้2552ก็ออก35ก็ผิดไปแต้มเดียวนะคะท่านผู้ชมนะคะ แต่ก็ยัง เข้าโต๊ดอยู่นะคะ3ตัวนะคะที่กระดองเต่านะคะที่รูป งวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาดูแล้วก็ ขอให้โชคดีนะคะรวยๆนะคะใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชม แอดมินีก็ให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้รับชมแล้วก็ดูก็ขอให้มีโชคนะคะมีลาภนะคะกัน ทุกท่านเลยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะแอดมินีก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะในคลิปนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินีก็จะตามหาตัวเด็ดๆนะคะมาฝากกับท่านผู้ชม แฟนช่องเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมนะคะเป็นกำลังใจให้กับแอดมินีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดี